ตอนนี้จะมีเพลงคู่เลยกับน้องซันกับน้องลีโอนะขอสักนิดนึงแล้วกันนะครับมาแม่ FC นะฮะกันตรงนี้นะฮะ แล้วก็ขอบคุณด้วยสำหรับค่ำคืนนี้แล้วกันนะครับพระเดชพระคุณเจ้าว่าแล้วกันนะครับวัดตะคอแล้วกันนะฮะที่เป็นความสะดวกตรงนี้
ครับ
ครับผมเป็นไงน้องซัน
โอ้ พอ40ยังสวยปุ๊บเต็มเลยนะฮะ
เต็มเลยเต็มเลยอย่าไปเรียกว่าอายุเยอะกันน้องซัน
ครับ
ต้องเรียกพี่ๆนะพอ
ไม่ถึง40รุ่นนี้20 กว่า
ไม่ถึง 40 แหมยืนคู่น้องซันอายเลยเนี่ยกู
โอ้ยไม่ต้องอายหรอกเฮ้ยนี่ทรงแบบแรปเปอร์
แรปเปอร์แรปเปอร์แรปเปอร์
ครับก็ ตอนนี้น้องซันน้องลีโอร้องเสร็จแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจกับพี่ๆด้วยนะครับ
ครับ ครับผมมา
สนุกสนานมากแล้วก็มีอะไรนะ ข้างๆด้วย
ลำวงโคราช
อ๋อเขาเรียกว่ารำวงโคราช
ลำวงโคราช
เหมือนรำวงภาคกลางใช่ไหม
ใช่ลำวงย้อนยุคของบ้านเขาไงน้องซัน
ครับสวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะครับพรุ่งนี้พวกเราไปหัวหินนะครับ
ถ่ายได้เลยครับถ่ายน้องซันได้เลย โอ้โหหิน
วันนี้ก็มอบความสุขให้กับพี่น้องชาวนครสวรรค์ก่อน
ครับผม
ครับ
FC ตามไปไหมเนี่ยหัวหินน่าจะตามไป
บ้านน้องลีโอตามไปไหมครับ
ไหมตามครับผมแล้วบ้านน้องซันอ่ะบ้านน้องซันตามไปไหมโอ้โหไปครับผมโอ้โหน่ารักมาก
ไปครับวันนี้ไปกัน มี ไปเที่ยวรอแล้วด้วย
ครับผมน่ารักมากเลยครับตรงนี้อย่าลืมนะพรุ่งนี้หัวหินใช่ไหมน้องซัน
บางท่าน นะครับ ครับผมหัวหินครับ
ครับผมอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวมีแบบเพลงคู่ใช่ไหมน้องซันกับน้องลีโอ
เพลงคู่ครับ วันนี้เรามาถึงที่นี่แล้ว
ตรงนี้ ครับผม
เราต้องมีเพลงคู่ก่อนที่จะลากันไปครับ
ฮะ ครับผม
กับ2ผลงานเพลงนะครับวันนี้
สมงานเพลง
นะครับเห็นเมื่อกี้มีของมาด้วยนะ
เปิดเพลงอะไรน้องซัน
ไม่บอกเดี๋ยวดนตรีขึ้นเดี๋ยวคุณนึกออก
ไม่บอก โอเคครับผมเซอร์ไพรส์ FC แล้วกันนะครับ
ครับฝากผลงานเราสองคนด้วยน้องลีโอก็ไมค์หมดหนี้ครับ
ครับผม ฮะ
วันจันทร์ถึงศุกร์
ครับผม
ของซันก็ตอนนี้ก็มีละครทางช่อง7ครับปล้นหมด้หนี้แล้วก็ทางช่องเวิร์คพอยต์กำลังออก
โอ ครับผม ครับผมมาฝากไว้ด้วยแล้วกันนะผลงานละครแล้วก็น้องลีโอครับตรงนี้
ครับผม
โอ้โห
นี่
ดูทุกวันพี่ดูทุกวันมาหมดนี่
จะร่วมร้องด้วยกันไหมพี่
ฮะ
อ่า
อย่าเลยครับ <laughs> เอาพี่มาเป็นตัวถ่วง
สนุกสนานกันไปนะ
อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้
ครับ
ปล่อยหน้าที่ให้กับน้องลีโอกับน้องซันดีกว่าครับผมหน้าเวที
ครับผม
ครับผม
มาครับ
ขอบคุณครับ
ช่วยกันร้องนะครับผม
ช่วงนี้ ใช่ครับ
มาแล้วฮะอาจจะแถมมากกว่า2เพลงด้วยเพราะว่าพี่น้องน่ารักมาก ผมฝากดนตรีเล่นแค่นี้ได้ไหมฮะ ตั๊กแตนผูกโบครับแต่เป็นเวอร์ชันพี่กับพี่ปอง
ใช่ครับ
อันนี้ร้องกับน้องลีโอฮะ
โอ้
ร้องได้หรือเปล่า
ตั๊กแตนยงโย ผูกโบทัดดอกจำปา ตั๊กแตนยงโย ผูกโบทัดดอกจำปา หนุ่มหนุ่มกระชุ่มกระชวยโอ้ยหนุ่มหนุ่มกระชุ่มกระชวยกางเกงขากล้วยแต่ไข่ก็สุรา เยังเซ่ ไม่เปไม่เยี่ยมมาหา เห็นตอนไม่เมา เอาบอกว่าเราไม่งามไม่นา ไม่เมาไม่เห็นหา แต่พอเมาเห็นเราโซฟาชมว่าสวย
ชอบ
ตรงมาตั้งขาตั้งศอกยังบอกน่ารัก เพราะหนักสุรา
โอ้ ตั๊กแตนยงโย ผูกโบทัดดอกจำปา ตั๊กแตนยงโย ผูกโบทัดดอกจำปา หนุ่มหนุ่มกระชุ่มกระชวยโอ้ยหนุ่มหนุ่มกระชุ่มกระชวยดูกางเกงขากูไว้แต่ กระตุรา ยังไงจ๊ะ เห็นมาเป็นเมา ที่ไม่เมาแต่ไปไหนมา หรือตอนไม่เมา ที่มีสาวมานั่งจับจา เริ่มเมาแล้วพี่ถึงมา ถูกใครแล้วก็ไล่ถึงมาทำเป็นซึ้งเอ็นมาซบเอาซบกระซบเอาซบกระซบโอ้ สลบคาตา ตั๊กแตนยงโย ผูกโบทัดดอกจำปา เอาตั๊กแตนยงโย ผูกโบทัดดอกจำปา หนุ่มหนุ่มและกระชุ่มกระชวยโอ้ หนุ่มและกระชุ่มกระชวยดูกางเกงขา
แค่ไหนก็ตุรา
ขอบคุณครับ โซโล่หน่อยตามจังหวะหน่อยจ้าสาวๆ
โยกซ้ายโยกขวานะจ๊ะ เอ้า
เอาแม่มา
ยังไงครับพี่ซัน
ตั๊กแตนยงโย ผูกโบทัดดอกจำปา ตั๊กแตนยงโย ผูกโบทัดดอกจำปา
ดอกจำปา
โอ้ยหนุ่มหนุ่มกระชุ่มกระชวยแม่นั่งขโมยหางกล้วยแบกไข่ก็สุลา
สุดยอด
โซดาน่ารักมาก
ร้องได้ตัวจริงนะ
ขอบคุณครับ